ไปถึงโรงเรียนเกือบ9 โมงเช้าเป็นอย่างนี้ทุกวัน เดี๋ยวกลับมาฮะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาลและสารสกัดจากเมล็ดองุ่น สายการบินนกแอร์ Advice แหล่งรวมไอทีและสมาร์ทโฟน ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดโพลิไบต์ Oppo สมาร์ทโฟน
นี่คุณจะเลื่อนอีกนานไหมเนี่ย ทำไมไม่ใช้แท็บเล็ตที่จอใหญ่ๆอะ เปลี่ยนเถอะ
เปลี่ยนมาใช้ Samsung Galaxy Tab S แท็บเล็ตหน้าจอ 8.4 นิ้ว ใหญ่กว่า อ่านสบายตากว่า Samsung Galaxy Tab S
เมื่อก่อนพี่ดูแลหนู ตอนนี้หนูดูแลพี่ได้แล้วนะ
ด้วยเบตาดีนโซลูชันมีส่วนประกอบของโพวิโดนไอโอดีนไม่แสบแผล มีประสิทธิภาพในการฆ่าไวรัส เชื้อรา และแบคทีเรียบนบาดแผล เบตาดีนใส่ใจดูแลคุณ
สตาร์ทพลัสเครื่องดื่มเกลือแร่ผสมซิงค์ สดชื่นและมีซิงค์ด้วย ว้าวสตาร์ทพลัสผสมซิงค์
ลิปสติกใหม่จาก CA สีสันสดชัด 2 เท่า ชุ่มชื่น 12 ชั่วโมง CA Vibrant Moist Lipstick โดย CA แหละ
นี่แหละสีของใหม่
ล่าสุดจาก The Pizza Company พิซซ่าหมูอบบาร์บีคิว หมูนุ่ม หอมบาร์บีคิว รสชาติใหม่ พิเศษชุดสุดคุ้ม 359 บาท ถึง 24 กุมภาพันธ์นี้
11 12 เสร็จแล้วครับป้า
น้ำไหลแล้ว
แค่น้ำไหลทำไมป้าต้องยิ้มขนาดนี้ด้วยครับ
นี่ไม่ใช่แค่น้ำไหลนะ แต่เดี๋ยวนี้น้ำประปายุคใหม่ ผ่านโรงกรองใหม่มาด้วยนะ มีห้องแลบทันสมัย คอยตรวจสอบคุณภาพน้ำ ถ้าขัดข้องก็โทรหาได้ทันที
สวัสดีค่ะ call center 1662 ค่ะ
แล้วป้ารู้ได้ไง
ก็ถามมิสเตอร์ประปาคนนี้ไง
เรียบร้อยใช่ไหมครับป้า
เราพร้อมบริการสร้างสุขเพื่อประชาชน การประปาส่วนภูมิภาค มุ่งมั่นเพื่อปวงชน
ดาวน์โหลดแอป Zalora แหล่งรวมแฟชั่นออนไลน์ของเอเชียได้แล้ววันนี้ ลองเลย ใหม่ฟรุตทาเร่สมูทตี้รสสตรอเบอรี่แล้วระเบิดความสดชื่นของผลไม้แท้ รวมความอร่อยของสตรอเบอรี่แท้กับนม ปั่นเป็นสมูทตี้เย็นฉ่ำ สดชื่นแบบผลไม้แท้ อะไรก็ดีกับวอลฟรุตทาเร่จำหน่ายก่อนใครที่ 7-Eleven
ทิ้งข้อจำกัดไปสู่ความท้าทายด้วยพลังที่ใหญ่เกินตัว เร่ง speed ได้ตามใจ แล้วไปให้สุด Mazda 2 Skyactiv ใหม่
มีแต่คนถามดูแลตัวเองยังไง มิเนเร่เจอกันทุกเช้าเลย ว้าว ให้ล้านไลค์เลย
มิเนเร่เคล็ดลับง่ายๆในการดูแลตัวเอง สิ่งดีๆ สะอาดใสจากแหล่งน้ำแร่ธรรมชาติ 100% ใต้ผืนโลก
ได้ประโยชน์ทุกวัน
น้ำแร่ธรรมชาติมิเนเร่
ถูกสุดๆรับตรุษจีนที่เทสโก้โลตัสพิเศษหมูเนื้อแดง 108 บาทดินน้ำตาลทราย 20 บาท ถึง 15 กุมภาพันธ์นี้เนสกาแฟ 3 in 1 92 บาท ถึง 25 กุมภาพันธ์นี้ที่เทสโก้โลตัสทั่วไทย
ศัลยแพทย์มือหนึ่งของศตวรรษที่ 21 ได้ข้ามเวลามาสู่สมัยโชซอน
ปีนี้เป็นปีอะไรเหรอครับเนี่ย
วิชาแพทย์ที่อยู่เหนือกาลเวลาและโชคชะตาแห่งความรักที่ถูกลิขิต
ถึงวิธีรักษาของเขาจะน่าตกใจ แต่ก็เป็นวิธีรักษา
ด็อกเตอร์จินหมอข้ามศตวรรษทุกวันศุกร์เสาร์เวลา 20:15 น.ทางช่อง 3 HD ช่อง 28